สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบผมอีกแล้วนะครับผมอาจารย์สอสุวรรณเนตรนะครับผมเป็นอาจารย์ผู้สอนในวิชาอังควิชาธาตุระบบพ่อคุณดวงสุริยเนตรนะครับผมเป็นอาจารย์มาสอนที่สถาบันตักศิลาแห่งนี้นะครับวันที่ผมสอนนะครับวันอังคารนะครับตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงแล้วก็บ่ายหนึ่งโมงถึงบ่ายสามโมงนะครับท่านผู้ใดที่อยากจะมาศึกษาวิชาอังควิชาธาตุระบบพ่อคุณดวงสุริยเนตรหรือที่คนทั่วๆไปก็จะรู้จักคำว่าเจ็ดตัวพม่านะครับก็มาเรียนมา มา สอบถามได้นะครับผมก็จะมาเป็นอาจารย์จะมาสอนอยู่นี่ในวันอังคารนะครับแต่แต่ในวันเดือนพฤศจิกายนนี้วัน ที่สามพฤศจิกาเป็นวันอังคารแต่ผมติดธุระติดนั้นหมอผมก็เลยให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมาเรียนก่อนล่วงหน้าในวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลานี้นะครับเพื่อจะชดเชยวันที่ผมหยุดนะครับแล้วก็ ต่อต่อจากนั้นก็จะมาเดือนพฤศจิกาก็ทุกอังคารจนครบหนึ่งเดือนแต่ผมสอนนี่แบบสูตรเร่งรัดนะครับคือปกติแล้วผมสอน หลักสูตรเนี่ยสามเดือนจบนะอาจจะภาคเช้าสามเดือนหรือภาคบ่ายสามเดือนแต่นี่ผมมารวมกันเลยระหว่างภาคเช้ากับภาคบ่ายรวมแล้วให้เหลือได้แค่เดือนเดียวนะครับคุณก็สามารถที่จะตั้งดวงเป็นแล้วออกคำพยากรณ์ได้แน่นอนครับแต่เพียงว่าจะชำนาญหรือไม่นั้นคุณต้องมาฝึกสนเออฝึกฝึกฝนแล้วก็มา ทำให้เกิดความเชี่ยวชาญมาเรียนรู้เพิ่มนะครับแล้วท่านได้พื้นฐานในการตั้งพื้นดวงแล้วออกคำพยากรณ์แล้วผมก็จะมีเคล็ดวิชาต่างๆให้เช่นว่าถอดรหัสจากเลขบัตรประชาชนถอดรหัสจาก หมายเลขเบอร์โทรศัพท์นามพยากรณ์ใช้ชื่อและนามสกุลเนี่ยออกมาเป็นพยากรณ์ว่าชื่อและนามสกุลของคุณเนี่ยสามารถที่จะใช้แล้วดีไหมส่งผลยังไงบ้างแล้วตั้งแต่ใช้มาเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรดีๆและเหตุการณ์ที่ไม่ดีสำหรับคุณมั่งช่วงเดือนไหนเวลาใดเราสามารถให้คำให้คำตอบกับท่านได้นะครับ แล้ว <coughs> ต่อไปนี้เราก็เอาเข้ารายการเลยดีกว่านะครับอาเลยครับ วิชาโลกโคจรมานอนชิงหลักนะครับเป็นวิชาที่เราต่อยอดมาจากวันเกิดราศีและตัวออกเสียงตัวท้ายของชื่อนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ตัวเนี้ยท่านผู้ชมได้สังเกตดีๆจากเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าเลขเด่นๆนะครับคนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันศุกร์และคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยผมมามาลงไว้ตรงนี้นะครับผมลงไว้ตรงนี้คือเป็นเลขที่ผมคำนวณแล้วว่าเป็นเลขเด่นและเลขที่มีอิทธิพลกับท่านผู้ชมแล้วก็ให้โชคลาภกับท่านผู้ชมนะครับก็เลยถือว่าเอามาวางไว้แถวกลางตรงนี้ถือว่าเป็นเลขหลักหรือเป็นเลขเด่นของเรานะครับ แล้วผมก็คำนวณนะว่าในวันนั้นน่ะมันมีเลขตัวไหนบ้างที่พอจะเป็นม้ามืดหรือเป็นตัวเลขที่เราไม่คาดคิดที่เข้ามาจับพลัดจับผลูนะครับที่มาผสมกับตัวนี้ได้นะครับผมก็เอามาวางไว้นะด้านหน้าหรือด้านหลังตัวนี้นะครับเราก็ถือว่าเป็นเลขม้ามืดหรือเลขที่ มันปาฏิหาริย์ที่จะมาจับกับคู่ตัวนี้ก็ได้นะครับเอาละครับตอนนี้ผมก็จะอธิบายท่านฟังนะครับว่าในวันที่หนึ่งนะครับ พฤศจิกายนนะครับหกสามนะครับวันนั้นเป็นวันอาทิตย์นะครับแรมหนึ่งข้ามเดือนสิบสองปีชวดนะครับผมได้คำนวณตัวเลขดวงดาวบนท้องฟ้าแล้วมีเลขเด่นๆก็มีสี่ หก ห้านะครับแล้วนี้วิธีการจะจับตัวเลขจับคู่นะครับก็เอาเลขหลักเราจับกับเลขม้ามืดก็ได้นะครับเช่นว่าสี่ แปด สี่ สาม สี่ หก สี่ เก้า สี่ ห้า สี่ สองนะครับหรือเราจะเอาเลขม้ามืดเรานะครับเลขแปดนะครับเป็นแปด สี่ แปด สาม แปด หก แปด เก้า แปด ห้า แล้วก็แปด สองนะครับ อ่าทีนี้เลขต่อไปนะครับเลขม้ามืดเลขสามนะครับเป็นสาม สี่ สาม แปด สาม หก สาม เก้า สาม ห้า สาม สองนะครับแล้วเลขหลักของเราคือเลขหกนะครับเป็นหก สี่ หก แปด หก สาม หก เก้า หก ห้า แล้วก็หก สองนะครับอันนี้เลขม้ามืดเลขเก้านะครับก็มาเป็นเก้า สี่ เก้า แปด เก้า สาม เก้า หก เก้า ห้า เก้า สองนะครับอันนี้เราเอาเลขมาเลขหลักของเราเลขห้านะครับเป็นห้า สี่ ห้า แปด ห้า สาม ห้า หก ห้า เก้า แล้วก็ห้า สอง นะหรือเราเอามามืดตัวสุดท้ายมาจับนะครับเป็นสอง สี่ สอง แปด สอง สาม สอง หก สอง เก้า แล้วก็สอง ห้านะครับ อืม งวดนี้นะครับก็ตัวเลขก็เป็นตามนี้นะครับก็ท่านผู้ใดที่เห็นว่า มีเลขในใจของท่านผู้ชมนะครับว่าอยากจะไม่มีในตัวนี้เลยจะเอาเลขตัวนี้ไปผสมกับเลขในใจท่านผู้ชมได้ไหมได้ครับแต่ยังไงก็ให้ยึดเลขหลักตรงนี้ไว้ก่อน เลขหลักตรงกลางนี้นะส่วนมากแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆมาไม่มาตัวหนึ่งสองตัวต้องมาแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับตรงเลขหลักของเราเนี่ย เรียกว่าทุกแทบจะทุกงวดเลยยังไงต้องมีมาหนึ่งหรือสองตัวแน่นอนทุกครั้งนะครับก็ยังไงจับตัวหลักตรงนี้ไว้นะครับเอาละครับ ตอนนี้ผมก็จะขอจ จากเรื่องโลกโคจรวานรชิงหลักแล้วเดี๋ยวผมจะต่อยอดด้วย พฤกษานำโชคลาภนะครับเดี๋ยวจะเป็น ตัว แนวความ หลักการคำนวณอีกอีกแนวหนึ่งนะครับที่มันมีความแม่นยำแล้วคมชัดแล้วก็ไม่เคยทำความผิดหวังให้กับท่านผู้ชมมาเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวขอวางตัวนี้ก่อนนะครับ อืม นะครับ ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของผมที่เคยดูรายการผมจาก ที่จากที่เอ็มมีเดียนะหรือ บ้านดวงนะ ชั้น ชั้นนั้นแปดนะครับก็ท่านอาจจะรู้จักผมแต่ที่นี่นะครับ ตักศิลาชาแนลนะครับก็เพิ่งมาออกครั้งครั้งนี้เป็น ครั้ง ครั้งแรกแต่ก่อนนั้นผมว่ามีก็ออกมาก่อนบ้างแล้วแต่ทีนี้เนื่องจากว่าผม ช่วงนั้นสุขภาพไม่ดีก็เลยไม่ได้มาทำการออกรายการแล้วมาสอนตอนนี้สุขภาพเราก็แข็งแรงดีแล้วนะครับก็เลยอยากจะมาออกรายการที่ตักศิลาชาแนลเราบ้างนะครับนะครับ วันนี้ไอตัวเลขนะครับพฤกษานำโชคลาภตัวนี้นะครับ ผมได้คำนวณตัวเลขนะครับจากวันที่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในวันที่ออกฉลากในวัน วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับวันนั้นเป็นวันอาทิตย์นะครับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสองปีชวดแล้วผมได้คำนวณนะครับว่าวันที่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกนั้นนะครับเป็นเวลา สิบห้า นาฬิกาสิบสี่เอ่อสี่สิบห้านาทีนะครับเป็นตัว กำหนดการจับยามวิชานี้เป็นการวิชาการจับยามนะจับยามหมาพูดพายกระซิบนะครับโดยที่ผมเป็นศิษย์ท่านพระครูดวงท่านพระครูดวงนี้ท่านเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการเรื่องการจับยามมากนะครับท่านก็เคย สอนสั่งผมไว้อะไรไว้และสมัยก่อนท่านก็เป็นผู้บุกเบิกท่านแรกๆที่ออกรายการให้ตัวเลขนำโชคกับท่านผู้ชมเพื่อไป เสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาล เมื่อสมัยสักยี่สิบปีที่แล้วสิบกว่าปียี่สิบปีที่แล้วแต่ตอนนี้ท่านก็ได้ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับท่าน ก็เลยผมก็ได้ความ จากคำเรียกร้องของลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ท่านผู้ชมแฟนคลับบอกว่าอาจารย์น่าจะเอาวิชากับท่านพ่อครูดวงเนี่ยมาเผยแพร่ผมก็เลยเอามาตามคำเรียกร้องนะครับ นะผมได้คำนวณแล้วนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับผมได้คำนวณตัวเลขแล้วนะครับว่า ว่าในยามนั้นน่ะเป็นยามอะไรนะครับเราผมได้คำนวณมาแล้วนะครับจะมีดาวมฤตยูนะเลขศูนย์นะครับอยู่ในตำแหน่งรากนะครับแล้วก็มีดาวพฤหัสนะครับหรือเลขห้านะครับอยู่ในตำแหน่งแก่นนะครับแล้วก็ดาวเสาร์นะครับหรือเลขเจ็ดเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งใบนะครับแล้วก็มีดาวจันทร์หรือเลขสองเนี่ยอยู่ในตำแหน่งดอกนะครับแล้วก็มีเลข พระเกศนะครับหรือเลขเก้าเนี่ยอยู่ในตำแหน่งผลนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขดาวศุกร์หรือเลขหกเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเปลือกแล้วก็มีราหูนะครับหรือเลขแปดเนี่ยอยู่ตำแหน่งกิ่งก้านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ท่านผู้ชมท่านดูตรงตัวนี้นะท่านก็พิจารณาดูแล้วกันว่าตัวเลขเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งไหนของเขาบ้าง มันอยู่ในตำแหน่งไหนมันก็เป็นบอกความในๆว่า มันตัวเลขเนี่ยมันจะอยู่ตรง ส่วนไหนของฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่เขาจะออกนะครับนะครับก็เอาตามนี้แล้วกันแล้วท่านผู้ชมก็บอกเอ๊ะอาจารย์เท่าที่รู้มาเนี่ย เลขเจ็ดตัวเนี่ยมีแค่เจ็ดตัวแล้วแต่ทำไมอาจารย์ยังมีตัวเลขเลขเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์อาจารย์มาจากไหนไอ้ตัวนี้ คุณอยากจะทราบคุณก็ต้องมาเรียนนะครับผมจะบอกเทคนิคและเคล็ดลับในการที่ว่าการที่จะเอาตัวเลขตัวนี้ออกมาออกมาได้ยังไงคำนวณเป็นตัวเลขได้ยังไงแต่ทั้งนั้นทั้งนี้คุณจะมาคำนวณตัวเลขหรือจะให้ผมสอนวิชาหาเลขเด็ดหรือหาเลขนำโชคตัวนี้คุณก็ต้องมาเรียนพื้นฐานก่อนนะครับคุณเรียนพื้นฐานก่อนแล้วถ้าคุณมีความสนใจที่อยากจะเรียนเลขนำโชคหรือเลขที่ให้โชคให้ลาภเนี่ยคุณก็ค่อยมาเรียน อีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็เป็นอีกอีกหลักสูตรหนึ่งนะครับอีกหลักสูตรหนึ่งนะครับเอาละครับไอ้ตัวนี้นะครับว่าคุณก็เลือกเอาแล้วกันนะครับตัวเลขตัวนี้มาตามนี้แล้วมีมีความระมัดระวังนิดหนึ่งนะไอ้ตัวตำแหน่งดอกตรงนี้นะตัวนี้ตำแหน่งตำแหน่งรากแก่นใบดอกตำแหน่งดอกตัวเลขสองตัวนี้มันอยู่ตำแหน่งดอกไอ้ดอกตัวนี้มันจะมีความสำคัญอยู่เพราะตัวมันจะมีความ ผันผวนและผกผันได้มากเพราะดอกตัวนี้คุณสังเกตดูต้นไม้ไหมดอกตัวนี้บางครั้งมันก็จะติดดอกออกผลได้ถ้ามีการผสมเกสรถ้าหากว่ามันไม่ถูกการผสมเกสรหรือตัวมันเกิดมีตัวตัวแมลงมาทำลายมันก็จะร่วงหล่นได้เพราะฉะนั้นเลขสองตัวนี้นะหรือตำแหน่งตำแหน่งดอกตัวนี้มันอาจจะจับพลัดจับผลูวิ่งไปข้างบนก็ได้หรือจะลงมาข้างล่างก็ได้ก็ใช้ความพิจารณาเอาเองแล้วกันนะครับ เอาละครับขอให้ท่านผู้ชมก็ได้แคปหน้าจอไว้ตามนี้นะครับ เอาละครับก็ถือว่าผมก็อธิบายแจกแจงมาเยอะแล้วนะครับก็สำหรับท่านผู้ใดนะครับที่อยากจะมาเรียนหรืออยากให้ผมทำการพยากรณ์นะครับโทรติดต่อมายังหมายเลขผมได้นะครับหมายเลขผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ห้า สอง สาม สาม นะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ห้า สอง สาม สาม นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมต้องการอยากจะมาคุยกับผมทางไลน์หรือจะส่งข้อความอยากจะถามในเรื่องการเรียนการสอนหรือจะมารับ มารับการพยากรณ์จากผมนะครับก็โทรมาตามหมายเลขนี้หรือเข้ามาในไลน์ส่งไลน์มานะครับ เรา แล้วท่านดูรายการเราแล้วนะครับ อยากให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสถานีตักศิลาของเราด้วยนะครับ แล้วท่านผู้ใดที่จะมาสนใจที่อยากจะมาเจอผมตัวเป็นๆนะว่าอาจารย์จะเข้ามาสอนวันไหน อาจารย์จะเข้ามาวิทยากรวันใดบ้างนะในที่ สถาบันตักศิลาแห่งนี้ก็โทรมาถามผม หรือถามในใต้ ใต้คลิปนี้นะครับ จะมีหมายเลขของ สถาบันตักศิลาของเราอยู่นะครับ โทรมาสอบถามได้ว่าอาจารย์สศิวเนตรจะเข้ามาวันไหนบ้างนะครับ เอาละครับ ผมก็ พูดมา พอสมควรแล้วครับ ก็ขอจบรายการนะแค่นี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีแล้วก็มีโชคลาภทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีครับ